อ่ะโอเคนะครับสำหรับคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเรียงสับเปลี่ยน นะครับการเรียงสับเปลี่ยนคืออะไรการเรียงสับเปลี่ยนก็คือการหาจำนวนวิธีโดยที่เราไม่ต้องไป วาดรูปนะครับแบบที่ครูเคยอธิบายมา จะเป็นการใช้ทฤษฎีเข้ามาช่วยในการหาจำนวนวิธี นะครับโดยการใช้ทฤษฎีนั้นเราต้องรู้จักเครื่องหมาย เครื่องนี้นะครับเครื่องหมายนี้นั่นก็คือเครื่องหมาย factorial นะครับเครื่องหมาย factorial เครื่องหมาย factorial ก็คือเครื่องหมายคล้ายๆกับเครื่องหมายอัศเจรีแบบนี้ นะครับ เรียกว่าเครื่องหมาย factorial เราจะเอาไปใส่ ด้านหลังของจำนวนเต็มบวกเท่านั้น นะครับใส่ด้านหลังของจำนวนเต็มบวกโดยเขามีนิยามของ factorial ว่า ถ้า n factorial โดยที่ n เป็นจำนวนเต็มบวก นะครับ n เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ย จะได้ว่า เท่ากับ n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2ไปเรื่อยๆจนถึง1นะครับโดยสัญลักษณ์แบบนี้ เราจะอ่านว่า n factorial หรือ factorial n ก็ได้ ยกตัวอย่างถ้าแทน n เป็นตัวเลขก็เช่น5 factorial 5 factorial ก็หมายถึง n ก็คือเลข5ถูกต้องไหมครับ n ก็คือเลข5ก็หมายถึงเอา5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ก็คือคูณลดลงไปทีละ1จนถึงเลข1ง่ายๆนะครับแบบนี้ นะก็หาผลลัพธ์ออกมาซึ่งก็เท่ากับ120โอเคนะครับถ้า3 factorial ก็หมายถึง3คูณ2คูณ1ก็เท่ากับ6นี่คือเครื่องหมาย factorial หรือถ้า2 factorial ก็มีค่าเท่ากับ2คูณ1เท่ากับ2นั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่าง นะครับถ้า3 fac ก็3คูณ2คูณ1เท่ากับ6ถ้า5 factorial ก็5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1เท่ากับ120ถ้า1 factorial ก็คือ1นั่นเองก็คือไม่มีเลขอะไรที่ต่อจากมันถูกต้องไหมครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ0 factorial 0 factorial จากที่ครูเคยบอกว่าตัวนี้ต้องเป็นเต็มบวกเท่านั้น แต่0เนี่ยไม่ใช่เต็มบวก นะครับไม่ใช่เต็มบวกแต่สามารถหาค่าได้ นะครับเขาพิสูจน์มาแล้วว่า0 factorial เท่ากับ1นะ0 factorial ไม่ได้เท่ากับ0นะ หลายคน เข้าใจผิดนะครับ0 factorial ไม่ได้เท่ากับ0แต่0 factorial มีค่าเท่ากับ1นั่นก็คือ1 factorial กับ0 factorial มีค่าเท่ากันนั่นเอง1 factorial เท่ากับ0 factorial โอเคนะครับ นี่คือ factorial ก็คือคูณลดลงไปทีละ1 ยกตัวอย่าง ให้หาผลลัพธ์ของจำนวนที่คูณที่อยู่ในรูป factorial ต่อไปนี้5 factorial อันนี้แปลว่าคูณกันนะครับ ถ้าขยายออกมาก็คือเป็น5 factorial คูณ2 factorial นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น8 factorial หารด้วย5 factorial คูณ3 factorial นะครับ ตัวนี้ก็หารกันนะครับ ถ้าเขียนติดกันแปลว่าคูณกัน โอเคนะครับ อ่ะ ลองไปหาคำตอบ5 factorial คูณ2 factorial แน่นอนครับ5 factorial ก็คือ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1คูณแล้วก็คูณด้วย2 factorial ก็คือ2คูณ1 2 factorial คือตรงนี้5 factorial คือตรงนี้ จากนั้นก็คูณกัน5 factorial ก็เท่ากับ 120 2 factorial ก็เท่ากับ 2 ดังนั้นมีค่าเท่ากับ 240 โอเคนะครับ ต่อไปครับ5 factorial หารด้วย3 factorial ทีนี้กรณีแบบนี้ปกติ5 factorial นะครับครูขอข้ามตัวอย่างไปก่อนนะ5 factorial มันจะเป็น5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1หารด้วย3 factorial ก็คือ3คูณ2คูณ1ถูกต้องไหมครับ แต่เราจะเห็นว่ามันมีตัวเลขที่ตัดกันได้ ก็คือเนี่ยถ้าหารกัน3ตัด3 2ตัด2 1ตัด1ซึ่งไอตัวที่นำมาตัดกันเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันก็คือ3 factorial ไอข้างล่างก็เป็น3 factorial เพราะฉะนั้นเขาก็เลยประหยัดเวลาโดยไม่ต้องไปเขียนแยก3 factorial ออกมานะครับ ข้างล่างเป็นเลขอะไรนะครับ เราก็หยุดแค่ตรงนั้น เพราะนั้นจึงได้ว่า5 factorial เท่ากับ5คูณ4แล้วก็คูณ3 factorial ก็คือหยุดตรงที่มันเท่ากันกับตัวข้างล่างเห็นไหมครับ จากนั้น3 factorial กับ3 factorial ตัวนี้ก็ตัดกันออกไปแค่นั้นเอง โดยที่เราไม่ต้องไปตัดเยอะๆแบบนี้ อันนี้ก็เสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกระจายมันออก ตัดกันได้เลยนะ ก็เหลือแค่ 5 กับ 4 คูณกันก็เท่ากับ 20 นี่คือกรณีที่5 factorial หาร3 factorial ต่อไปครับ8 factorial หารด้วย5 factorial จะสังเกตว่า8 factorial เนี่ย ถ้าเรากระจาย8 fact มันจะเป็นคูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 พอมาถึง 5 ปุ๊บ เราจะสังเกตว่าข้างล่างมันมี5 factorial เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำต่อครับ เราหยุดแค่5 factorial เพื่อเอามาตัดกับ5 factorial ที่อยู่ข้างล่าง ข้างล่างเราก็ไม่ต้องกระจายออก แต่3 factorial ตัวนี้มันไม่มีตัวตัด ต้องกระจายครับ เพราะนั้นมันจะกลายเป็น3คูณ2คูณ1โอเคไหมครับ5 factorial ไม่ต้องกระจาย เพราะเอาไว้ตัดกัน ส่วน3 factorial ต้องกระจายนะครับ แบบนี้นะ5 factorial แบบนี้ไม่ต้องกระจายนะ เพราะว่ามันเจอ 5 ก่อนไง เราต้องเลยหยุดที่ 5 แต่ 3 มันไปไม่ถึงก็เลยต้องกระจายออก โอเคไหมครับ ก็5 fact ตัด5 fact 3 2 เป็น 6 ตัดกัน นะครับ หรือตัวนี้เขาอาจจะทำไม่ลัดหน่อยเขาอาจจะไม่ได้ทำเหมือนครู5 fac ตัด5 fac ก็เหลือข้างบนก็จะเหลือ8คูณ7คูณ6ข้างล่างก็จะเหลือ3คูณ2คูณ1เป็น6โอเคนะครับ นั่นก็คือ6ตัด6เหลือ8คูณ7เป็น56ทีนี้กรณีที่มันมีหลายตัวแบบนี้ หลายตัวแบบนี้นะมี9 fac คูณ10 fac แล้วก็8 factorial คูณ7 factorial เป็นตัวหาร สังเกตว่าถ้าเรากระจาย9 fac ปุ๊บ9คูณ8มาเจอ8ปั๊บข้างล่างมี8 factorial หยุดครับเห็นไหมครับหยุด ทีนี้10กระจายไป10คูณ9คูณ8คูณ7ไปเจอ7ข้างล่างมี7 factorial หยุด นะครับหยุดแล้วก็ใส่ factorial เข้าไป เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการตัดกันระหว่าง8 fac กับ8 fac ตัวนี้7 fac กับ7 fac ตัวนี้ก็ตัดกัน นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปกระจายทั้งหมด ข้างบนก็จะเหลือ9คูณ10คูณ9คูณ8นะครับก็กลายเป็น 6,480 โอเคนะครับนี่คือ เรื่อง factorial ก็จบเพียงเท่านี้เพราะฉะนั้น factorial มันก็ไม่ได้ยาก นะครับเพียงแต่เราต้องทราบนิยามมันว่าคูณลดลงทีละ1จากนั้นกรณีที่มันหารกันเนี่ย เราไม่ต้องกระจายทั้งหมดเรากระจายไปถึงตัวที่มันตัดกันได้ก็หยุดจากนั้นก็เอาตัวที่มันเหมือนกันตัดกัน อย่างเช่นข้อนี้เห็นไหม9กระจายมาถึง8หยุดเลยเพราะข้างล่างมี8 10กระจายมาถึง7หยุดเลยเพราะข้างล่างมี7เห็นไหมครับก็ตัดกัน โอเคนะครับก็ลองทำแบบฝึกหัดนี้ดูนะครับ สำหรับคาบนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ